การแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม หรือฟุตซอลลีกสูงสุดของประเทศไทย กลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้ง โดยปีนี้เพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น หลังกลับมาแข่งขันแบบเหย้าเยือนอีกครั้งในรอบสามฤดูกาล ซึ่งในปีนี้หลายสโมสรเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจ ดึงนักเตะต่างชาติมากดีกรีเข้ามาเสริมแกร่ง พร้อมดันดาวรุ่งสายเลือดใหม่ ขึ้นมาโลดแล่นบนลีกอาชีพ จนมีผู้เล่นหน้าใหม่หลายต่อหลายคน แจ้งเกิดกันทุกปี Futsal Corner วันนี้จะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของสี่แข้งโต๊ะเล็กจอมเก๋าที่โลดแล่นบนลีกอาชีพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีกลุ่มนักเตะรุ่นเก่าที่ยังมีไฟลงวิ่งไล่หวดลูกบอลกับนักเตะรุ่นลูก และไม่เพียงแค่เป็นส่วนร่วมของทีม แต่ยังเป็นแกนหลักของสโมสรบนลีกสูงสุดได้แบบสบายๆ ทุกคนคือนักเตะระดับตำนานของวงการฟุตซอลไทยที่จะก้าวเข้าสู่หลักสี่ แต่ยังรักษาสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดี พร้อมทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนเรื่องอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลย และเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเตะรุ่นใหม่ได้เอาเป็นแบบอย่าง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักสี่นักเตะจอมเก๋าที่ยังเฉิดฉายโลดแล่นในฟุตซอลลีกสูงสุด จะมีใครบ้างไปติดตามกันเลย หนึ่ง เอกพงศ์สุรัตน์สว่างจากสุราษฎร์ธานี เริ่มกันที่กัปตันบอย เอกพงศ์สุรัตน์สว่าง ดาวเตะอดีตผู้เล่นทีมชาติไทย ชุดฟุตซอลโลกปี สองพันแปด ของโต๊ะเล็กกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานี ที่ปีนี้อายุก้าวเข้าสู่วัย สามสิบหก ปี แม้ว่าแฝดผู้พี่อย่างเอกพันธ์สุรัตน์สว่าง จะเลิกเล่นไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เดินหน้าทำธุรกิจแพอาหารทะเล แต่เอกพงศ์สุรัตน์สว่างยังมีไฟไม่คิดจะเลิกเล่น ยังสนุกกับการลงหัวลูกฟุตซอลกับรุ่นน้อง ด้วยประสบการณ์ลูกหนังที่สะสมมานาน เล่นลีกอาชีพต่างแดนถึง สาม ประเทศ ทั้งคาซัคสถาน อินโดนีเซีย และเมียนมา บวกกับระเบียบวินัยที่ดี ดูแลร่างกายให้ฟิตอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีความเป็นผู้นำ สวมปลอกแขนกัปตันทีม คอยดูแลน้องๆทั้งในและนอกสนาม ทำให้ดาวเตะจากจังหวัดยะลา เป็นนักเตะคนสำคัญของกุ้งสายฟ้าที่จะขาดไปไม่ได้ อยู่ค้าแข้งในถิ่น ช้างตาปีอารีนา เป็นฤดูกาลที่ แปด ติดต่อกัน สอง ธนัญชัยชมบุญ จากแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ด ขยับมาที่เบียร์ ธนัญชัยชมบุญ ดาวเตะหน้าหนวดชาวจังหวัดพัทลุงในวัย สามสิบเจ็ด ปี นักเตะวัยเก่าที่ร่างกายฟิตสมบูรณ์ไม่ต่างจากสมัยวัยรุ่น ด้วยระเบียบวินัยที่เต็มเปี่ยม บวกกับดูแลสภาพร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้อดีตแข้งทีมชาติไทย ชุดฟุตซอลโลก สองพันสิบสอง ยังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องบนลีกอาชีพ ฤดูกาล สองพั ยี่สิบสอง แข้งจากแดนใต้ ตัดสินใจย้ายจากการท่าเรือมาร่วมทัพแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด เพื่อหาความท้าทายใหม่ในชีวิตค้าแข้ง แม้อายุจะเพิ่มขึ้น แต่ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวไม่ตกลงเลย สไตล์การเล่นอาจไม่หวือหวา แต่ยืนระยะได้ดี เหลี่ยมบอลที่ยังยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีความรับผิดชอบสูง แบ่งเวลาได้เป็นอย่างดี ทำงานประจำที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย ควบคู่ไปกับการเล่นฟุตซอลอาชีพได้แบบลงตัว สาม ปัญญพลพุ่มวิเศษ จาก Bangkok บี ที เอส เอฟ ซี มาต่อกันที่กัปตันจูน ปัญญพลพุ่มวิเศษ แข้งตัวรับจอมเก๋าวัย สามสิบแปด ปี ของทัพโต๊ะเล็กอัศวินเมืองหลวง Bangkok บี ที เอส เอฟ ซี ที่มีพลังบวกเหลือล้น ดูแลร่างกายได้เป็นอย่างดี ลงยืนเป็นปราการด่านสุดท้าย บัญชาเกมรับให้ทีมจากเมืองหลวงได้อย่างแข็งแกร่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามครบเกือบทุกนัด ยิงไป หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์ พาทีมจบอันดับที่ สาม บนลีกสูงสุด แม้อายุจะเข้าวัยเลขสี่ แต่สไตล์การเล่นยังดุดัน เข้าบอลหนักแต่แม่นยำ บวกเป็นบวกไม่กลัวเจ็บ และเป็นผู้นำน้องๆ ทั้งในและนอกสนาม และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แข้งศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคงคา จะลงเล่นให้กับ Bangkok บี ที เอส เป็นฤดูกาลที่ แปด ติดต่อกันแล้ว และยังไม่มีทีท่าจะเลิกเล่น สี่ จักรพลอาจเอี่ยม จาก เอ็น ที เอฟ ซี โกสุ จักรพลอาจเอี่ยม ดาวเตะซ้ายพิฆาตจากสโมสร เอ็น ที เอฟ ซี ที่ปีนี้อายุเดินหน้าเข้าสู่วัย สี่สิบ ปี แต่สไตล์การเล่นยังคงดุดันเข้าบอลถึงลูกถึงคนแต่แม่นยำ เป็นผู้เล่นมากประสบการณ์อีกคนที่บุคลิกนิ่งๆ แอบมีรอยยิ้มหวานๆ แต่นี่คือต้นแบบของคำว่ามืออาชีพทั้งในและนอกสนามตัวจริง ปัจจุบันดาวเตะดีกรีแชมป์ฟุตซอลลีกปี สองพันหก ยังเป็นแกนหลักของทีม ทำงานร่วมกับเพื่อนซีโค้ชเอ วีรยุทธวีกัน ทั้งในบทบาทผู้เล่นและผู้ช่วยโค้ช แม้อายุจะเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่ปัญหาจริงๆ เพราะดาวเตะจอมแกร่งดูแลสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดี ยืนบัญชาเกมรับได้อย่างมีวินัยวิ่งไม่มีหมด นอกจากนี้ยังมีทีเด็ดจากลูกนิ่งที่อันตรายจากเท้าซ้ายที่ทรงพลัง พร้อมพายอินทรีสีส้ม ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา หากชอบเรื่องราวของฟุตซอล สามารถติดตามได้ที่ช่องช้างศึกทุกสัปดาห์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาวิดีโอใหม่ก่อนใคร
เรามีบัตรช้างศึก Rabbit Card เอาใจคอบอลทีมชาติไทย กับลวดลายสุด limited ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ Facebook ช้างศึก และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดสินค้ามีจำนวนจำกัด